ครับ กลับมา The Rich TV ครับ
หลายคน
ก็ตี 3นะฮะตี 3:30นี่พูด เป็นภาษากลางเลยนะตี 3คือตี 3ของกลางคืนวันที่1 เมษายนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป เดลีกัน แล้วก็ด้านหลังเนี่ยคือสถานีรถไฟนะฮะที่ สถานีรถไฟเมืองอาลิกา ภาพของ ว่าคนที่นี่ใช้สถานีรถไฟคุ้มค่าแค่ไหนเมืองไทย จะมีไหมแบบนี้มา
สุขมาแทนความทุกข์มารักกันไว้ มารบรอยแตกร้าวราน
คือที่เห็นอยู่เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะเห็นว่าผู้คนเยอะแยะมากมายเนี่ยมานอนอยู่ที่ สถานีรถไฟเนี่ยมันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นว่านะฮะว่า คนพวกนี้เนี่ย จะไปไหน หรือว่าเขามานอนที่นี่เป็นประจำหรือเปล่าหรือยังไงวะคือไม่เข้าใจคือมากี่ครั้งทุกครั้งก็จะเห็นคนพวกนี้นอนอยู่ทุกวันและตอนเช้าพวกคนพวกนี้หายไปไหน ขึ้นรถไฟไปหรือออกไปทำงานเหมือนเดิม นะนี่ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะเมืองไทยเนี่ย เมืองไทยแค่นอนข้างถนนคนก็มองแล้วอ่ะที่นี่ คุณนอนไปสิคุณจะนอนตรงไหนก็ได้ ใน พื้นแผ่นดินของฉันนะฮะ รัฐบาลสร้างมาให้แล้วก็นอนกันไปซะ นะฟรีฮะผมว่าเป็นประเทศที่ เสรีที่สุดในโลกแล้วแหละ จะนอนไหนก็ได้จะทำอะไรก็ได้ จะพาไปดูว่าเสรียังไงแล้วก็ เสรีแค่ไหนนะฮะ ในประเทศอินเดียอย่าลืมนะ The Rich เดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งพาไปดูรถไฟ ครั้งก่อนหน้านู้นเมื่อ ตอนที่พาไปเที่ยวจะไปเห็นว่ารถไฟ toy train นะฮะ toy train ที่พาไปเจอเยอะแยะมากมายเนี่ย เจอหิมะอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวมาเจอสภาพรถไฟ ที่เป็น real อินเดียแท้ๆเนี่ยจะเป็นยังไง พูดไม่พูดเร็วเลยนะหรือว่าพูดเร็วไป ต้องขออภัยด้วยไป
โลกคงอุ่นใจ
เดี๋ยวพาไปดูรถไฟนะ ตอนนี้คนก็ละ คือเป็นตู้นอนนะฮะ แล้วก็คนก็กำลัง เนี่ย คนก็กำลังหลับหมดแล้วอะเราก็เลยมาขึ้นมามั่วก็อีก ไปดูกัน4 ชั่วโมงอะก็จะถึง นั่ง ก็พามาอยู่บนรถไฟอินเดียแบบ real อินเดีย นะสักทีหนึ่ง แบบ real สุดๆอะวันนี้มา เขาเรียกว่าตั๋วโดด มาแอบนั่งเนี่ย เขานอนอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าตื่นมาจะโดนเตะหรือเปล่า
คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง เผชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอขารอคอยทนไม่ไหว จึงต้องไปเป็นหนุ่มนักแสวงหาทางให้ได้ดี ในดวงตามีแต่ความหวัง ทุกคนต่างมีความหวัง จึงมีความหวังเต็มคันรถไฟหัวใจเบ่งบาน เมื่อรถไฟเงียบเสียงจอดลงปลายทาง ชีวิตเราข้างหน้าช่างเต็มด้วยความหมาย แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง เผชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง อ้าวเล็กเบาสโลนี่นะ เติมเบียร์หน่อยเติมเบียร์หน่อยเบียร์หมดแล้วคุณเกิดเติมเบียร์ โทษทีไม่ได้กด มือไม่ได้ตก เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอขารอคอยทนไม่ไหว จึงต้ ไปเป็นหนุ่มนักแสวงหาทางให้ได้ดี
7 โมงเช้า กี่ชั่วโมงวะ4 ชั่วโมง3ป่ะ ก็ถึงแล้วเดลีไหนว่าป้ายเดี๋ยวพาไปดูเมืองหลวงของประเทศอินเดียกันนะฮะว่าเมืองหลวงประเทศนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ คนเยอะมาก สถานีรถไฟฮะ
เมื่อรถไฟเงียบเสียงจอดลงปลายทาง ชีวิตเราข้างหน้าช่างเต็มด้วยความหมาย แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง ผเชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง อ้าวเสือเล็กคาราบาวถอย อ้าวสโลอย่าหยุดนะพี่ ฮาเล่เป็นไงฮาเล่ ดีว่ะกูจะ เวลาฝนตกจ่อยว่ะ เมื่อวานน้ำตาไหลใต้ทางด่วน หลบฝน เอ้าขี่จักรยานอีกอะ ไม่เป็นไรขอให้รอไว้ รอไว้ก่อนฮาเล่รอ ฝนตกเปียกช่างมัน สโลอย่าหยุด เกิดเบียร์ได้ยัง
ก็ จริงๆแล้วอยากจะแนะนำก่อนนะแนะนำพื้นที่ด้านหลังก่อนนิดนึงว่า ด้านหลังนี่คืออะไรด้านหลังนี่คือยาเมาะมัสยิดนะฮะเป็น สุเหร่าสมัยราชวงศ์มงกุล ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียณตอนนี้ ใหญ่ที่สุดนะฮะแต่ วันอาทิตย์อากาศแจ่มใสก็กำลังจะพามา ตลาดนัดมือสองของ นิวเดลีกัน ก็ได้ขึ้นชื่อว่า ใหญ่มากๆอ่ะ ใหญ่แค่ไหนอ่ะ ก็ ผมว่ากินเนื้อที่ยาวๆเลยนะกินเนื้อที่อ่ะ4 กิโลอ่ะ มั่วป่ะ ว่าน่าจะถึงนะ ยังไม่นับขนาดความกว้าง ตอนนี้เดี๋ยวนี่เห็นสภาพแล้ว ปิดอยู่อีก มึงเอากล้อง ยังปิดอยู่เลยนะฮะมาเช้ามาก
หลายคนบีบตัวเองในความทุกข์ มองแต่ทางลบ เกลียดกันสู้กันไม่ยอมไม่ผ่อนหลงลืมสิ่งดีๆไม่เคยคิด มีแต่ยาพิษ ต่างทำร้ายกันวุ่นวาย เปิดใจและลองหาความสุขมาแทนความทุกข์มารักกันไว้ รบรอยแตกร้าวรานจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กันสร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กันสร้างความผูกพัน
แห่งนี้ก็ มีของเยอะมาก เดี๋ยวเราพามาดู แอบถ่ายนิดนึงเพราะคนเยอะแล้วก็เดี๋ยวคนมอง อย่างเดียวไม่พอนะฮะเข้ามากวนด้วย อย่าคุยหา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะฮะได้เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรบ้างวันนี้ พามาหลบมุมนะเมื่อกี้ก็ไปเดิน เลือกเสื้อมาแต่ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่า คนเยอะมากแล้วก็กลัวว่าจะโดนชิงทรัพย์เอาเปล่าๆก็แอบแวบมาที่มุม หนังสือ เป็นหนังสือมือสองนะฮะมีทุกแบบ ตั้งแต่นิตยสารปกต่างชาติทุกอย่างอะ ทุกอย่างที่หนังสือที่เป็นมือสองได้ มีหมดอะ หนังสืออะไรวะ ทุกอย่างผมว่าคือแบบ2 กิโลอะสำหรับตลาดหนังสือ ก็หากันได้นะมีทุกอย่างมีทุกประเภททุกแบบ ทุกขนาด บางเล่มถึงขั้นหายากอะ เอาจากไหนวะขโมยเหรอ เคยดูไหม ไปดูหาหนังสือจริงๆนะ สำหรับพี่น้องชาวร็อกอะ มือสองเนี่ยมีแผ่นซีดีแถมด้วย สำหรับคนร็อก มีทุกแบบเลยอะ
นี่นาบิลล่าจะเอากล้องไง
วรรณกรรมยังมีเลยฮะ คนที่ชอบวรรณกรรมแล้วก็อยากอ่านแบบ เฮ้ยหนังสือถูกๆอย่างเงี้ย เอ๊ะเอามาเอาขึ้นมาก่อน คือคนที่ชอบแบบจะอ่านหนังสืออย่างเงี้ยวรรณกรรมถูกๆผมว่าที่นี่ก็ พอได้อยู่นะ เยอะอยู่ มือสองมือสองได้ไงอ่ะ เขาไม่เอาเหรอ เขาอ่านแล้วหรือว่าไงวะ หรือว่าพิมพ์ผิด
อ่านแล้ว
น่าสนใจนะ น่าสนใจนะคือแบบเอ้าแล้วอยู่ๆเป็นหนังสือมือสองแล้ว บางเล่มยังใหม่อยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ไม่ถ่ายแล้วไม่มีแรง ภาพ ก็มาดูว่า ได้อะไรบ้าง ได้นี้มา ได้กล้องมาตัวหนึ่ง เขาบอกราคาเดี๋ยวคนรู้แม่งขายไม่ได้ เล็กหมดเลยเนี่ย
หลายคนบีบตัวเองในความทุกข์ มองแต่ทางลบ เกลียดกันสู้กันไม่ยอมไม่ผ่อนหลงลืมสิ่งดีๆไม่เคยคิด มีแต่ยาพิษ ต่างทำร้ายกันวุ่นวาย เปิดใจและลองหาความสุขมาแทนความทุกข์มารักกันไว้ รบรอยแตกร้าวรานจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายโลกคงอุ่นใจ
ทุกตัวเลยอ่ะ
มันอาย มันอายไงตากล้องมาเงี้ย
ดูดิมัน ก้มอ่ะ
ว้าไก่อาย คือจะบอกว่า อินเดียเชือดทุกวันอะ เชือดไก่ เชือดไก่เชือดไก่ ดูเพชฌฆาตเชือดไก่ก่อนแน่ พามาเยี่ยมดูน้องไก่ที่กำลังจะโดนเชือด เดี๋ยวตอนนี้จะพาไปดูว่าเชือดยังไงทำยังไง แต่วันนี้ไม่ให้ดูก่อน เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ นี่มาดูน้องแกะแกะ
เออน้องแกะ
แกะทำไมยัดไปฮะ
ว้าย
เฮ้ย อินเดียแม่งทำได้อ่ะ คือเอาแกะยัดเข้าไปในสามล้อ ทำได้ไงอ่ะ
แกะสองตัวเงี้ย
สองตัวด้วย แม่งแกะดำกับแกะขาว นี่
มาโคตรเชื่องเลยนะ
เฮ้ย แกะสองตัวนะฮะสีดำสีขาว ทำได้ไงอ่ะเอาขึ้นมารถอ่ะบ้านเราแม่งดิ้นตายเลย
โลกยาก
โอเค In the world.
ตามไปเลยกู
เดี๋ยวไปกุ เอานิ้วไว้สิ
อ่ะใส่นิ้ว
ใส่นิ้วเข้าไปแล้วก็บดออกมาเวลาไม่มีอะไรกินนะ แดกนิ้วตัวเอง
เฮ้ยอันนี้เก๋ว่ะ
บ้านเราไม่ค่อยมีแล้วเมื่อก่อนมีอยู่
ไหนอะ
ที่ตาตาปะ
ไม่ใช่นี่หว่า
เป็นกระจกเฉยๆ
เป็นที่โชว์
บารากูสำหรับแฟนฟุตบอลเห็นปะเห็นปะ นั่นไง นั่นไงฝากซื้อได้นะ เริ่มเขาเรียกว่าแฟชั่นนี้เริ่มกำลังเป็นที่แพร่หลายนะฮะ แพร่พันธุ์สู่คนขายเนื้อย่างไปเรียบร้อยแล้วดู นั่นไง พัดถ่านไปด้วยก่อไฟแม่ง
หน้ามัน
หน้ามันใช่ไหม หาอะไรติดหน่อย โฆษณาหน้ามันไปฟังพลางระหว่างรอกินเนื้อย่าง มีเรื่องจะเล่า
หาความสุขมาแทนความทุกข์มารักกันไว้ รบรอยแตกร้าวรานจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกาย ลกคงอุ่นใจ ลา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  จะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน
ได้มาแล้วไหน present หน่อย present เนื้อย่างอินเดีย ใส่ถ้วยอะไรวะ ถ้วยกระดาษ มีน้ำจิ้มแต่ไม่เอา เพราะว่าเค็มแล้ว
กินนะ บี
ถามว่ามีไม้จิ้มหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่จำเป็นเบิบด้วยมือเลยยังไงล่ะ เบิบมือปะ ไม่ถ่ายนะ อร่อยปะ บันไลอะ อร่อยมาก ไม่ถ่ายแล้ว อร่อยคำเดียว ลองดูป่ะ สักครั้งนะ อินเดีย เดี๋ยวพาไปที่อื่นต่อ ไปดูถนน ความวุ่นวาย ของถนนอินเดีย อย่างแรงอ่ะ ไปดูกันว่าอินเดียแม่งวุ่นวายขนาดไหน ไป
สิ่งดีๆไม่เคยคิด มีแต่ยาพิษ ต่างทำร้ายกันวุ่นวาย เปิดใจและลองหาความสุขมาแทนความทุกข์มารักกันไว้ รบรอยแตกร้าวรานจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กันสร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกายโลกคงอุ่นใจ ลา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  จะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่อยู่ข้างกาย